พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะป้าจอยเกษตร ห้า G มาคือเก่าค่ะพี่น้องคะในคลิปนี้พาพี่น้องของเฮามาแนะนำเกี่ยวกับการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หน้าแล้ง ปลูกยังไงให้ได้ผลผลิตดี และการปลูกข้าวโพดหน้าแล้ง ควรใส่สายพันธุ์ยี่ห้อใดอ่ะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งรายละเอียดกันค่ะ ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูแล้ง ผู้ใดที่คิดจะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ให้ดูรายละเอียดในคลิปนี้เด้อพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเดือนปลายเดือนมีนาไปหาเดือนเมษายน บางคนเพิ่นก็จะเตรียมตัวในการปลูก แต่ว่าถ้าเกิดผู้ใดที่ต้องการปลูกในช่วงนี้ต้องมีต้องมีสายน้ำหยดต้องมีแหล่งน้ำนะปลูกสายน้ำหยดนะคะ พี่น้องคะบ่ว่าจะเป็นข้าวโพดแถวเดียวหรือข้าวโพดแถวคู่ก็ปลูกได้คือกัน เพราะว่าช่วงนี้เหมาะเหมาะที่สุดสำหรับการปลูกข้าวโพดรอน้ำฝน เพราะว่าอีกเดือนหนึ่งเนี่ย ฝนจะเป็นช่วงฝนแรกของปีเนาะเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยคือฝนเริ่มแรกของปี เพราะฉะนั้นบางคนผู้เพิ่นฟ้าวเพิ่นก็ปลูกแล้วเรียบร้อยนะคะ อย่างเช่นเพื่อนบ้านที่หมู่บ้านนี่เพิ่นก็ไปเตรียมเตรียมแปลงดินปลูกแล้วนะ แต่ต้องมีแหล่งน้ำด้วยพี่น้องรดน้ำสักประมาณเดือนหนึ่งฝนก็มาแล้วนะคะ อายุเก็บเกี่ยวของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบวันค่ะพี่น้องคะ บางคนก็ถามว่าบ่รู้ว่าจะปลูกสายพันธุ์ใดดีในช่วงที่ข้าวโพดหน้าแล้งนะคะป้าจอยเกษตร ห้า G เคยปลูกทดลองมาหลายสายพันธุ์ได้พี่น้อง มีแปซิฟิก เจ็ดแปดเก้า จี ที สองร้อย แล้วก็ จี ที หกร้อย แล้วก็พวกที่เป็น เอ็น เค หรือไม่ก็สายพันธุ์ของไพโอเนียนะพี่น้อง แต่อยากจะแนะนำให้พี่น้องของเฮาปลูกเป็น เอ็น เค หกแปดสี่แปด ดีที่สุดสำหรับหน้าแล้งนะคะ แต่ละคนจะมักบ่คือกันนะคะ พี่น้องคะ แต่ป้าจอยเคยปลูกทดลองมาแล้วรู้สึกว่า เอ็น เค นี่เป็นพืชที่เป็นสายพันธุ์ที่ต้านทานความแห้งแล้งก็ว่าบ่แม่นว่าจะจะแห้งแล้งตลอดไปได้พี่น้อง แต่เฮาต้องรดน้ำทุกๆวันคือเก่านะคะ รดน้ำทุกๆวันเพื่อรอฝน ฝนแรกของปีของเฮานะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะ การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่พี่น้องทั่วประเทศปลูกกัน ปลูกได้ทุกฤดูกาลนะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นช่วงหน้าแล้งหรือหน้าฝน ถ้าหน้าแล้งนี่พี่น้องของเฮากั้นใจเจาะบ่อบาดาลเลยค่ะ บ่อหนึ่งจะอยู่ประมาณ สองหมื่น บาท แต่บ้านป้าจอยเจาะอยู่ สามหมื่น นะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้สิบกว่าปีที่ผ่านมาน่ะเจาะราคา สามหมื่น บาท แต่ช่วงนี้มีคนมีคนมาเจาะแข่งกันหลาย เพิ่นก็เลยลดให้อยู่ประมาณ สองหมื่น หมื่นกว่าก็มีนะพี่น้อง มันแล้วแต่ว่า คนใดจะเจาะราคาใดเป็นท่อห้าท่อสี่ท่อหกก็แล้วแต่จะคุยกันนะคะ ถ้าเกิดผู้ใดคิดอยากจะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เจาะได้เลยค่ะพี่น้องคะสำหรับน้ำบาดาลคุ้มมากๆเลย แต่ต้องมีแหล่งแหล่งแหล่งสายไฟนะพี่น้อง ไฟต้องถึง น้ำต้องเพียงพอสำหรับการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ช่วงนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะเหมาะที่สุดแล้วหรือผู้ใดที่บ่มีแหล่งน้ำก็สามารถปลูกในช่วงต้นแรกของฝนแรกของปีนะพี่น้องสักประมาณเดือน ปลายเดือนเมษาหรือเดือนพฤษภาคม ช่วงที่ฝนตกใหม่ๆแล้วก็ตกแห้งนะพี่น้อง แต่ว่ามันจะเสี่ยงกับการฝนทิ้งช่วง เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องมีบ่อบาน้ำบ่อบาดาล มีบ่อน้ำนี่ดีที่สุดเลยนะคะ ภาพที่เห็นอยู่นี่คือ เอ็น เค หกแปดสี่แปด นะพี่น้องคะ เอ็น เค หกแปดสี่แปด เนี่ยจะเป็นบ่ได้โฆษณานะพี่น้องบอกตามตรงเลยป้าจอยบ่เคยโฆษณาให้สินค้าตัวใดนะ เพราะว่าป้าจอยเคยเคยเอ่อทำคลิปเกี่ยวกับการปลูกข้าวโพดทดลอง ตอนนั้นมีพื้นที่อยู่ประมาณหนึ่งไร่ แล้วก็ปลูกทดลองปลูกปลูกไปเรื่อยๆ จากสายพันธุ์นี้ไปสายพันธุ์อื่น สายพันธุ์ไปเรื่อยๆ สรุปแล้ว เอ็น เค หกแปดสี่แปด เหมาะที่สุดสำหรับการปลูกหน้าแล้งนะ จี ที สองร้อย เหมาะสำหรับปลูกหน้าฝนค่ะพี่น้อง แต่ แปซิฟิก เจ็ดแปดเก้า นี่แอจะหลายลูกจะเยอะนะคะ หลากหลายสายพันธุ์แต่เขาแต่ละสายพันธุ์มีดีทุกๆสายพันธุ์ค่ะพี่น้อง แปซิฟิก เจ็ดแปดเก้า ฝักจะยาวจะใหญ่ แต่ เอ็น เค หกแปดสี่แปด นี้ฝักจะเล็กนะคะ ฝักจะเล็กแต่น้ำหนักก็ดีนะพี่น้อง แต่ละสายพันธุ์จะจะแตกต่างกัน อย่าง จี ที สองร้อย นี่ก็ฝักยาวใหญ่คือกัน หรือจะเป็นเพราะว่าดินของเฮาดี เฮาบำรุงได้ก็บ่ฮู้คือกันนะพี่น้อง แต่ที่แน่ๆป้าจอยมักสามพันธุ์นี่สามสายพันธุ์นี้ พูดถึงพูดถึงรายได้แต่ละช่วงพี่น้องถามมาว่าปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หนึ่งไร่ได้กี่ตันป้าจอยเคยได้ตันห้าก็มี สูงสุดสองตันค่ะพี่น้อง บางคนก็ได้สองตันกว่าก็มีเด้ แต่ป้าจอยได้สูงสุดสองตันเท่านั้นนะคะ บางครั้งก็ได้แค่ตันเดียวก็มี มันแล้วแต่ช่วง แล้วแต่เวลา แล้วแต่การบำรุงของเฮานะคะ แต่ที่ดีๆก็คือเฮาเข้าใจในการดูแล เข้าใจในการฉีดพ่นหนอน เข้าใจการใส่ปุ๋ย ฉีดกำจัดวัชพืช เฮาเข้าใจ เฮารู้เรื่องเดี๋ยวนี้ เฮารู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการดูแลข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เฮาก็เลยผูกพันกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ก็เลยปลูกแต่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะพี่น้องคะ บางครั้งป้าจอยก็ปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวหวานคือกันเด้บ่ว่าแต่เลี้ยงสัตว์นะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะ พี่น้องของเฮาคงจะรับรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ที่ป้าจอยนำเสนอมานะคะ ว่าหน้าแล้งเนี่ยควรปลูกสายพันธุ์ไหนดี มี เอ็น เค หกแปดสี่แปด แล้วก็ จี ที สองร้อย นะพี่น้อง แต่ จี ที สองร้อย เนี่ยป้าจอยอยากจะให้ปลูกช่วงหน้าฝนดีกว่า แต่ เอ็น เค เนี่ยปลูกหน้าแล้งเขาจะต้านทานความแห้งแล้งได้ดี บ่ตายง่ายบอกง่ายๆซะนะ เอ็น เค หกแปดสี่แปด นะคะ สำหรับราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ณปัจจุบันนี้นะ จังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่เจ็ดบาทนะ เจ็ดบาทนี่คือความชื้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่น้องคะ แต่ละช่วงจะอยู่ประมาณนี้แหละ แต่ว่าสองปีที่ผ่านมาน่ะ ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อยู่ที่สิบสองบาทเลยทีเดียว พี่น้องของเฮาโฮกันปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปะมันสำปะหลังถิ่มบัดทีนี้ มันสำปะหลังดันมีราคาเมื่อปลายเมื่อปีที่แล้ว ราคาสี่บาทเลยทีเดียว แต่ปีนี้นี่ ราคามันสำปะหลังอยู่ที่หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ ขาดทุนยับเยินเลยค่ะพี่น้องคะ ราคามันสำปะหลังปีนี้บ่เวอร์คือปีกายนี้นะคะ ที่นี่พี่น้องของเฮาหันกันมาปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์บัดทีนี้ บ่รู้ว่าปี ปีนี้จะมีราคาหรือบ่ เฮาก็ต้องเสี่ยง นี่แหละค่ะพี่น้องคะ การทำเกษตรมันต้องเสี่ยง เสี่ยงทั้งฟ้าฝนอากาศ เสี่ยงทั้งการลงทุน เสี่ยงทั้งทุกอย่างทุกแนว เสี่ยงกับราคา ถ้าเกิดมีสินค้าหลายล้นตลาด ราคาเฮาก็จะลดลงนะพี่น้อง ราคาเฮาจะบ่ได้ เพราะฉะนั้นเฮาต้องดูแลสินค้าของเฮาถึงแม้ว่าราคาถูก แต่ว่าผลผลิตของเฮาได้ดี มันก็บ่ขาดทุนเด้พี่น้อง แต่ถ้าเกิดสินค้าของเฮาราคาแพง แพงแล้วดูแลบ่ได้ก็บ่ได้คือกันเด้พี่น้อง ผลผลิตเฮาก็บ่ได้คือกัน แต่ถ้าเกิดสินค้าของเฮา ผลผลิตของเฮาเนี่ย ดูแลรักษาบ่ได้ มีหนำซ้ำราคาก็ถูกอีกต่างหาก แฮ่งทำให้ผลผลิตของเฮาบ่ได้ ขาดทุนอีก เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าราคาจะอยู่เท่าใด ก็ขอให้พี่น้องของเฮาดูแล ดูแลผลผลิตของเฮาให้ได้ดี มันจึงจะได้ขาดทุนหน่อยเนาะ ผลผลิตของเฮาเนี่ย ส่วนมากจะอยู่ที่ไร่ละสองตันก็คือพอใจแล้วนะคะ ไร่ละสองตันก็เป้าหมายของเฮาส่ำนี้พี่น้องคะ การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันเป็นอาชีพที่ได้เงินเร็ว บ่คือมันสำปะหลังเด้พี่น้อง มันสำปะหลังได้ปีละหนึ่งครั้ง แต่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เฮาได้ปีละสองครั้งถึงสามครั้งเลยทีเดียวนะคะ อายุเก็บเกี่ยวจะอยู่ที่ เอาเว้าคร่าวๆซะว่าสี่เดือน สี่เดือนปลูกสามครั้งเนี่ยได้สาม สามครั้งเลยนะพี่น้องคะ แต่ของป้าจอยเนี่ยปลูกปีละสองครั้งเท่านั้น เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนหมุนเวียนพื้นดินของเฮา เอาโอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ